ครับวันนี้ผมมาต่อเนื่องนะครับในซีรีส์ในเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐานให้เกิดการทะลุทะลวงในชีวิตนะครับวันนี้เนี่ยผมมาอาทิตย์ที่แล้วผมจบไปประมาณสัก4หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคในการทำให้คำอธิษฐานท่านไม่ได้รับคำตอบนะครับ แน่นอนฮะพี่น้องเห็นประตูข้างหลังไหมฮะอันนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยเป็นประตูอัตโนมัตินะครับประตูอัตโนมัติเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับสถานที่ที่มีคนเข้าเข้าออกออกตลอดเวลาหรือต้องมีการปิดประตูเปิดประตูอย่างนี้นะครับตลอดเวลานะครับหมายความว่า มันต้องมีการเปิดบ่อยปิดบ่อยเองก็เลยกลายเป็นประตูอัตโนมัตินะครับ พี่น้องหลายครั้งนะครับชีวิตของคนบางคนที่เป็น christian นี่นะครับฟ้าสวรรค์เหนือชีวิตท่านนี่นะครับพระเจ้าเนี่ยบอกว่ามันเปิดปิดบ่อยเหลือเกิน นะครับขออนุญาตเอาประตูอัตโนมัติไปติดแล้วกัน นะครับจะได้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่าชีวิตของท่านนะครับเดี๋ยวก็มีประตูฟ้าสวรรค์ก็เปิดเดี๋ยวประตูฟ้าสวรรค์ก็ปิด พี่น้องเอเมนไหมครับหลายครั้งปิดปิดเปิดเปิดตลอดเวลาเพราะท่านไม่เข้าใจ ว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ฟ้าสวรรค์เปิดบางทีปัจจัยทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดพระเจ้าเลยบอกว่าเอา automatic door ติดไว้บนหัวท่านละกันเพราะมันเปิดปิดบ่อยขี้เกียจสั่งทูตสวรรค์ไปเปิดประตูปิดประตูพี่น้องอยากให้ชีวิตเป็นอย่างนั้นไหมครับอย่าบอกว่าอาเมนนะฮะ นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่ทำให้ฟ้าสวรรค์เปิดเปิดปิดปิดบนชีวิตท่านนะครับ สไลด์ที่3นี้นะครับก็คือการไม่ให้อภัยนะครับแน่นอนครับการไม่ให้อภัยนะครับเป็นสาเหตุทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดนะครับการไม่ให้อภัยในมัทธิวบทที่5 23บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าทำเครื่องบูชามาที่แท่นบูชาแล้วระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อใดข้อหนึ่งกับท่านนะครับพระคัมภีร์บอกวางลงเลยอย่าถวายเพราะว่าไงครับเพราะว่าพระเจ้านะครับอาจจะไม่ได้รับเครื่องบูชาของท่านพูดง่ายๆถวายฟรีนะครับหมายว่าพระเจ้ามีการไม่รับเครื่องบูชาบางคนเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ให้อภัยใครบางคนนะครับนี่คือสาเหตุแรกเลยนะครับที่ทำให้ฟ้าสวรรค์เป็นประตูอัตโนมัตินะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าการบ่มความชั่วไว้ในใจนะครับการบ่มความชั่วเนี่ยในพระคัมภีร์ใช้คำว่าราอาที่แปลว่าการมองนะครับการมองบางอย่างนี้นะครับด้วยการเพลิดเพลินโดยการดูบางอย่างเพลิดเพลินนี้นะครับเป็นการบ่มบ่มคืออะไรครับมะม่วงไม่สุกเวลาบ่มเดี๋ยวก็สุก พี่น้องเข้าใจไหมฮะมะม่วงไม่บ่มเดี๋ยวบ่มเดี๋ยวก็สุกนะครับถ้าท่านนะครับเป็น christian ที่เต็มไปด้วยการไปดูไอดอลในโลกนี้นะครับมีดาราที่ชอบมากเลยนะครับ นู่นนี่นั่นนี่นะครับหมายความว่าไงครับบางคนนี่นะครับบางเรื่องเนี่ยไม่คิดจะทำเช่นไม่คิดจะไปล่วงประเวณีไม่คิดจะไปคบกับคนข้างนอกนะครับพอท่านเนี่ยไปติดตามใครสักคนอาจจะเป็นนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ในโลกอาจจะเป็นนักวิชาการอาจจะเป็นดารานู่นนี่นั่นนะครับพอท่านดูไปเรื่อยๆนะครับเอ้าคนนี้ก็ประสบความสำเร็จในโลกนี่เขาก็ยังมีเมียหลายคนเลยคนนี้ก็ยังไปทำนู่นทำนี่ทำได้เลยพอท่านมีคนประเภทนี้เป็นไอดอลบนชีวิตของท่านเนี่ยนะครับท่านก็เลยบ่มไปเรื่อยๆว่ามันก็ไม่ผิดหรอกมันก็ไม่แย่หรอกที่จะเอาคนเหล่านี้นะครับเป็นดาราในดวงใจของท่านเกิดอะไรขึ้นครับสุดท้ายนะครับมะม่วงที่มันดิบมันก็เลยสุกในที่สุดสุดท้ายนะครับการที่ไม่เคยคิดจะไปนอกใจภรรยานอกใจสามีหรือไม่คิดจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีต่างๆนะครับสุดท้ายก็โดนบ่มความชั่วในใจไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันสุกแล้วสุดท้ายฉันก็เลยกล้าทำในที่สุดในเรื่องเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับเพราะการบ่มความเชื่อได้คือการมองอย่างเพลิดเพลินเองนะครับเรื่องนี้ทำให้ฟ้าสวรรค์บนบางคนก็ปิดเช่นเดียวกันต่อมานี้นะครับเป็นเรื่องของการมีอคติกับใครบางคนทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดพี่น้องการมีอคติกับคนจนอคติกับคนรวยอคติกับคนที่เคยทำอาชีพบางอย่างที่ท่านจะรู้สึกว่าเป็นที่น่ารังเกียจนู่นนี่นั่นนะครับพี่น้องการมีอคติทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดบนชีวิตของท่าน พี่น้องเข้าใจไหมฮะมีอคติกับนู่นอคติกับนี่นะครับพี่น้องฟังดีนะครับถ้าท่านเริ่มมองหน้าใครแล้วมองไม่ค่อยติดมองหน้าศิษยาภิบาลแล้วดูมี question ในใจท่านท่านกำลังเริ่มมีอคติบางอย่างพี่น้องฟ้าสวรรค์บนชีวิตท่านจะปิด ทำไมเพราะบีบอกว่าการมีอคติไม่ได้มาจากพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนจะไม่รักคนบางคนได้ยังไง และยิ่งเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับหน้าที่ของพระเยซูนะครับรับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐเทศนาสั่งสอนพี่น้องดันไปมีอคติกับเขาพี่น้องวิญญาณเป็นวิญญาณมาจากผี ผีเท่านั้นที่ทำให้เราเกลียดชังคนที่รับใช้พระเจ้าด้วยกัน พี่น้องเห็นผมมาเทศนาแล้วยกตัวอย่างใครสักคนที่แน่ชัดเลยว่าเป็นใครบางคนไหมไม่มีผมไม่เคยจะไปโจมตีใครหมายว่าไงวิญญาณอย่างนี้นะครับครอบงำบนชีวิตของท่านและหมายความว่าสิ่งเหล่านี้นะครับศัตรูกำลังก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่ของท่านแล้ว และท่านเริ่มมีอคติใครสักคนนะครับอีกคนนี้มันทำหน้าที่เนี่ย stage เนี่ยน่าเบื่อมันบังคับให้ฉันขยับซ้ายขยับขวาพี่น้องไอความคิดแบบนี้นะครับไม่ได้มาจากพระเจ้าแน่ๆเอาดูสิวันนี้พี่คนนี้นำอธิษฐานโอ้โหทำไมแต่งชุดอย่างนี้คิดว่าสวยมากหรือไงเธอ ลูกสาวก็เป็นคนคุมกล้องอยู่แหมปรับโฟกัสชัดเชียนะครับนู่นนี่นั่นพี่น้องไอความคิดอคติอย่างนี้มาจากผี พี่น้องเข้าใจไหม พี่น้องเวลาสมองเรานี่นะครับมันมีสวิตช์เปิดปิดท่านรู้ไหมบางทีนะครับเสียบปลั๊กค้างไว้กับพระเจ้าท่านลืมเปิดไง สมองมันเลยไม่ได้คิด มันก็เลยคิดไม่เป็นว่าเราไม่ควรมีอคติกับคนทุกคน เขาจะรวยเขาจะจนพี่น้อง อย่ามีอคติอคติทำให้ฟ้าสวรรค์บนชีวิตท่านมันปิด พี่น้องเอเมนไหมนะครับผมจะเริ่มอีก4หัวข้อที่เหลือนะครับ ใน อันนี้นะครับหัวข้อที่4คือที่ทำให้ฟ้าสวรรค์บนชีวิตท่านปิดคือการตัดสินผู้อื่นนะครับ ในสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดคือการตัดสินผู้อื่นเจือจางฤทธิ์อำนาจของคำอธิษฐานท่านให้ไม่สามารถขึ้นทะลุท้องฟ้าที่เป็นทองสำริดได้นะครับการวิพากษ์วิจารณ์นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนี้นะครับบางทีท่านเนี่ยอาจจะดูเหมือนไม่เรื่องไม่ร้ายแรงพวกนี้เป็นความบาปเล็กๆนะครับบางทีเนี่ยบอกอ๋อ MC คนนี้มันเยอะเกินมีท่าอย่างนี้ด้วยนะโอ้ ถ้าอย่างนี้นะเขาจะโทษนะถ้าเขาท่าอย่างนี้เขาจะอย่างนี้จะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เรื่องของเขา พี่น้องเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องของท่าน เก่งมากก็มาเป็น MC เองเลย พี่น้องเข้าใจไหมเขาจะท่าประหลาดยังไงก็ช่างเขาพี่น้องหน้าที่ท่านคือหนุนน้ำใจเขาพี่น้องเอเมนไหม ไม่ใช่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าเอออย่างงู้นไม่ work อย่างนี้ไม่ work พี่น้องท่านเนี่ยเป็นพวกนักไอ้พวกดูบอลนอกสนามไม่เคยลงเตะสักครั้ง ลงมาเตะสิลงมาเป็นสินะครับพี่น้องอย่าตัวสั่นแล้วกันนะครับหมายว่าไงครับบางเรื่องนี้นะครับบางอย่างเนี่ยถ้าท่านไม่ได้เป็นหัวหน้ารับผิดชอบนะครับไม่มีหน้าที่ปรับปรุงการงานตรงนั้นนะครับท่านไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขาหุบปากท่านให้แน่นๆท่านเคยเห็นไหมไปที่ที่มียุงเยอะๆอ่ะพออ้าปาก ยุงวิ่งเข้าปากระวังอ่ะผีจะวิ่งเข้าปากท่าน พี่น้องเข้าใจไหมอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร พี่น้องเอเมนไหมครับอย่าไปตัดสินใครว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของท่าน นะครับในมาระโกบทที่7ข้อที่5นะครับพระคัมภีร์บอกว่าพวกฟาริสีนะครับ พวกฟาริสีนี้ได้ตัดสินสาวกพระเยซูนะครับที่ไปกินอาหารโดยการใช้มือโดยไม่ล้างมือก่อนนะครับบางคนก็ไม่เคยล้างมือก่อนกินข้าวนะครับผมเองก็ไม่ได้ล้างทุกครั้งนะครับก็อันนี้สารภาพบาปเลยนะครับหมายว่า ไม่เหมือนกันพอไม่เหมือนกันปุ๊บนี้นะครับเขาก็บอกว่าทำไมสาวกของพระองค์ไม่ทำแบบนี้พี่น้องบางครั้งนี่นะครับบางอย่างที่ไม่มีกฎบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์นะครับในคริสตจักรต่างๆมันจะมีวัฒนธรรมองค์กร เช่นสมมุตินะครับพี่ชายผมนะครับเคยไปทำงานแบงค์หนึ่งของต่างชาตินี่นะครับ พี่ชายผมทำงานเร็วงานเสร็จหมดแล้วแต่ทุกคนไม่มีใครกลับหลัง6 โมง พี่ผมไม่สนกลับบ้านเลย ก็เขาจ้างผมแค่นี้ทำไมผมต้องอยู่นานกว่านี้ด้วยนะครับหมายว่าประเด็นก็คือว่าพี่ชายผมนะครับไม่ทำตามแต่ว่าพอกลับบ้านนะครับทุกคนมองเป็นสายตาทำไมทำอย่างนี้ บางทีนะครับท่านรับใช้พระเจ้ามานานในโบสถ์นี้นะครับอาจจะมีวัฒนธรรมของการที่ว่าวันเสาร์ต้องเจอหัวกันต้องเจอหน้ากันนี่นะครับแล้วสุดท้ายนะบางคนเขาติดธุระเขามีงานการงานของเขาทำนี่นะครับท่านก็ไปตัดสินว่าอ่ะนี่ไม่มาวันเสาร์ไม่ฝ่ายวิญญาณ ก็ไม่ต่างกับพวกฟาริสีเป็นนักศาสนาที่ไปตัดสินคนบางคนนะครับว่าทำไมนะครับไม่ทำเหมือนกันกับคนอื่นเขา พี่น้องเขาจะไม่ทำเหมือนท่านถ้าเขาเป็น christian ผูกพันกับท่านพอแล้วพี่น้องจะไปเรียกร้องอะไรบางคนเขามีความจำเป็นที่ท่านไม่เข้าใจ พี่น้องในความที่เรารู้น้อยนะครับเราอย่าไปตัดสินคนอื่นพี่น้องบางทีเป็นวัฒนธรรมเพื่อทำเหมือนกันทำเหมือนกันนี้นะครับผมเคยไปนั่งฟังคำสอนที่หนึ่งนะครับแล้วผมไม่ใช่เป็นสไตล์จดผมไม่จดนะครับ ผมไม่ใช่จดแล้วอยู่ดีนะครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งก็มาบอกเอ้าทำไมไม่จดอ่ะ ตัดสินว่าผมไม่ตั้งใจฟังพระวจนะผมก็งงว่าทำไมต้องมาโกรธผมด้วยก็ผมไม่จดอ่ะ ผมจดก็เป็นกระดาษแล้วเป็นเศษกระดาษเต็มบ้านผมก็ทิ้งทุกทีเจอทีไรก็ไม่รู้จดไม่รู้เรื่องต่างหากจดไม่เก่งนะครับผมก็ไม่จดแล้วผมผิดไหมอ่ะ พี่น้องเขาจะจดไม่จดมันก็เรื่องของเขาพี่น้องมันไม่ใช่หน้าที่ของเราพี่น้องเอเมนไหมครับเขาสะกิดผมผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องมาตัดสินผมเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตัดสินผมไม่ได้นะครับพระธรรมยอห์นบทที่7ข้อ24นะครับบอกว่าอย่าตัดสินคนที่เห็นภายนอกพี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าอย่าตัดสินสิ่งที่เห็นภายนอกท่านไม่สามารถใช้สายตาตัดสินทุกเรื่องได้พี่น้องหลายครั้งนี้นะครับการตัดสินของท่านเนี่ยแค่คนเขาเห็นท่านมองหน้าเขาเขารู้ว่าท่านตัดสินเขา มันไม่ใช่เรื่องของท่านพี่น้องรู้ไหมครับว่าการจะสอบเป็นผู้พิพากษาในประเทศนี้ได้นะครับตอนสอบเนี่ยเคยเพื่อนผมเล่าให้ฟังนะครับสอบจนเลือดกำเดาไหล มันยากมากเลยเพราะว่าคนเป็นผู้พิพากษานะครับต้องมีวิจารณญาณเชี่ยวชาญกฎหมายแต่บางครั้งท่านนะครับเป็นผู้เชื่อไม่นานเพราะฉะนั้นอาจจะรู้ไม่เยอะหรือว่าจะรู้เยอะรู้นานแต่ท่านนี่นะครับก็ยังขาดคุณสมบัติที่มีความเข้าใจเรื่องคนอื่นท่านก็เลยเป็นผู้พิพากษาไม่ได้ไง ทำไมพระเจ้าตั้งพระเยซูเป็นผู้พิพากษาเพราะเคยผ่านความทุกข์ยากมาหมดแล้ว แต่ทำไมพระเจ้าไม่ตั้งท่านเป็นผู้พิพากษาก็ท่านมันไม่เคยผ่านเรื่องเหมือนพระองค์ไงท่านไม่เคยโดนเหยียดหยามท่านเลยตัดสินไม่ได้ท่านไม่เคยโดนดูถูกท่านเลยตัดสินไม่ได้ท่านไม่มีประสบการณ์มากพอจะเป็นผู้พิพากษา เข้าใจไหมครับแล้วก็อย่าเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นมากนักเลย พี่น้องเอเมนไหมครับอันนี้นะครับเป็นภาพของการสมัครงานด่วนนะครับมีการรับสมัครงานตามจำนวน9อัตราในองค์กรหนึ่งนะครับพี่น้องแน่นอนนะครับมีการสมัครงานแบบนี้เกิดขึ้นด้วยแต่พี่น้องฟังดีนะครับตำแหน่งจริงๆเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรก็ตามแต่ตำแหน่งหนึ่งที่ไม่มีเลยนะครับในโบสถ์คือตำแหน่งของการเป็นผู้ซุบซิบนินทา ไม่มีการสมัครตำแหน่งผู้ตัดสิน christian ด้วยกันคนนี้ตำแหน่งผู้ประเมินศิษยาภิบาล คนนี้ตำแหน่งผู้ประเมินผู้นำนมัสการ คนนี้ผู้ประเมิน MC พี่น้องท่านไม่มีตำแหน่งนี้รับสมัครพี่น้องเอเมนไหมครับไม่ต้องสมัครเขาจะทำอะไรนะครับพี่น้องได้แต่ชื่นชมให้กำลังใจแต่ถ้ามีส่วนก็จะเพิ่มเติมนิดหน่อยได้แต่ประเด็นคือแน่ๆก็คือไม่มีตำแหน่งผู้ซุบซิบนินทาในโบสถ์ พี่น้องคนที่ชอบซุบซิบนินทานี่นะครับเป็นคนหน้าซื่อใจคด ต่อหน้าไม่พูดตรงๆไปพูดลับหลังมันจะไม่ซื่อได้มันจะซื่อได้ยังไง ทำไมท่านไม่บอกเขาตรงๆพี่หัวล้าน วันนี้นะครับมีมุมหนึ่งนะครับผมบอก switcher เลยห้ามสวิตช์เด็ดขาดคือมุมข้างๆนี้ นะฮะเพราะมันจะเห็นหัวผมข้างหลังผมบอกสวิตช์นี่โกรธกันเลยนะครับผมบอกอย่าสวิตช์นะครับบอกว่าอย่าสวิตช์ผมจะโกรธกันเลยนะอย่ามาสวิตช์มุมนี้ผมหัวเหม่งๆนิดนึงนะครับพี่น้องฟังดีนะครับตำแหน่งสำคัญมากๆเลยพี่น้องการตัดสินคนอื่นก็คือการตัดสินที่เราคิดว่าเราชอบธรรมกว่า แต่การปาหินใส่คนที่เป็นหญิงร่วมประเวณีนะครับไม่มีใครกล้าปาเลยเพราะว่าจริงๆจะปาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นความผิดที่คนไม่เห็นไง ที่ท่านกล้าตัดสินคนอื่นเพราะท่านมีความผิดแต่ไม่มีใครเปิดโปงความผิดของท่าน ประเด็นไม่ใช่ท่านชอบธรรมกว่านะแล้วพอพระเยซูถามให้คิดบ้างบอกว่ามีใครไม่เคยทำผิดปาเขาเลยนะครับทุกคนหายหัวหมดเลยพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินใครว่าใครดีพอไม่ดีพอไม่ใช่เรื่องของท่านพี่น้องการเปรียบเทียบนะครับก็คือการตัดสินนะครับสมมุตินะครับ ท่านอยู่ที่บ้านวันนี้นะครับท่านนั่งอยู่ที่บ้านนะครับท่านก็พูดกับเพื่อนท่านว่าพี่วันนี้ดูผู้นำนมัสการดิ พี่ดูหน้าเขาดิ พี่ดูเห็นหางตาเขาไหม วันนี้ดูกระตุกกระตุกนะ ดูชุดสิโอ้ไม่เคยเห็นใส่ชุดนี้คงไปเช่ามาแหมนานๆได้นำนมัสการเอาจัดเต็มเลยนะเธอ โอ้โหนะครับ ผมว่าคงไม่มีเนาะนะครับเธอรู้ไหมวันนี้อาจารย์เนี่ยใส่เทคไทสีแดง คงคิดว่าหล่อ ไม่ดูตัวเองเลยเนี่ยยังมาพูดอีกไม่ให้ถ่ายมุมข้าง ก็ดีแล้วฉันยังไม่ได้เห็นหัวล้านมันนะครับว่านู้นว่านี้เต็มไปหมดเลยนะฮะพี่น้องผมถามจริงๆเนี่ยแล้วทันใดนั้นตุ้ม ปากค้าง พระเจ้าตีสอนให้ปากค้างจะได้รู้ว่าถ้าพูดไปมากกว่านี้จะมีเบ็ดอันนึงเกี่ยวปากก็ดึงท่านลงไปในนรก พี่น้องคิดเหรอว่าคนปากแบบนี้จะได้ขึ้นสวรรค์ ปากอย่างนี้คือไม่มีเจ้านาย ถ้าเป็นน้ององก็คือไม่มีอะไรครอบเอาไว้ ไม่มีใครควบคุมไม่มีใครสนใจว่าปากท่านพูดไปได้เรื่อยๆนะครับปากอย่างนี้นะครับอาจจะค้างไปเลยก็ได้จะไม่พูดเรื่องไร้สาระพระคัมภีร์บอกว่านะครับการนินทาคืออะไรรู้ไหมครับการนินทาคือการพล่ามเรื่องโง่ๆออกมา อย่าหาว่าผมแรงนะ ผมพูดตามพระคัมภีร์ไปโกรธพระวจนะพระเจ้าไปโกรธ NIV โกรธ King James Version เรื่องของท่าน แต่ภาษาเดิมแปลว่าพูดเรื่องโง่ๆออกมาจากปาก พี่น้องอย่านินทาเชื่อผมพี่น้องเอเมนไหมครับ นะครับหลายครั้งนะครับอาการตัดสินคนอื่นคือการเปรียบเทียบนะครับหลายครั้งนะครับเรามักจะเปรียบเทียบหลายอย่างเช่นศาสนศาสตร์นะครับเช่นเราบอกว่าเราเชื่อเรื่องไฟพระวิญญาณแล้วก็เปรียบเทียบว่าคนอื่นพูดไม่เป็นเรื่องไฟพระวิญญาณนี่นะครับอาจจะไม่ work อาจจะผิดสอนผิดนู่นนี่นั่นนะครับคนที่ไม่เชื่อไฟพระวิญญาณบอกว่านี่คำสอนสไตล์ล้มๆนอนๆมันเป็นเรื่องสอนผิดนะครับพี่น้องเรื่องอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบมันไม่ใช่เรื่องของเราพี่น้องพระเจ้าไม่ได้เคยตั้งใครสักคนเป็นผู้พยายามประกาศความเชื่อที่มีความเชื่อ christian ด้วยกันแบบอื่นมาเป็นเครื่องไฟพระวิญญาณหรือประกาศมันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเรานะครับโฟกัสมีชีวิตบริสุทธิ์รักพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องเอเมนไหมครับ บางคนนี้นะครับ รักที่ตัดสินอย่างอื่นนะครับ บางคนที่เวลาเราหลายครั้งนะครับลึกๆของการชอบไปรู้เรื่องชาวบ้านไปรู้เรื่องคนอื่นนะครับเขาไปซอกแซกถามอะไรบางอย่างลึกๆเลยนี่นะครับผมไม่ได้โกรธท่านนะครับท่านทำอะไรก็ช่างมันแต่อย่าทำอีก แต่ประเด็นก็คือว่าลึกๆเพื่อจะไปหาว่าคนนี้มีอะไรที่มันต่ำกว่าท่านไหม อ๋อการศึกษาต่ำกว่าเรา อ๋อฐานะแย่กว่าเรา ท่านเนี่ยเป็นคนชอบเปรียบเทียบก็เลยชอบไปสืบเสาะเรื่องชาวบ้าน ผมถามมันจะไปรู้ทำไมรู้ทำไมว่าพี่หลังเกิดประเทศอะไรจังหวัดอะไรเกิดเวลาอะไรวันที่อะไรผมจะไปรู้ทำไม นะครับหรือว่าอาจจะไปรู้ประวัติทำอาชีพอะไรมาพี่น้องบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องของเราพี่น้องจะไปยุ่งทำไมพี่น้องเห็นไหมครับ บางครั้งเนี่ยนะครับก็ไปเปรียบเทียบวิจารณ์เช่นโทษนะครับบางทีสมมติอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับลูกศิษยาภิบาล นะครับพี่น้องฟังดีนะครับบางคนโอ้ลูกอาจารย์10 ขวบทำไมลูกอาจารย์ดูอะไรอย่างนู้นนี่นั่นหรือว่านี่นั่นนะครับผมถามจริงนะฮะ ผมนี่นะครับเป็นมนุษย์นะฮะ แล้วคลอดลูกออกมาก็เป็นคนนะฮะ ไม่ได้เกิดมาเป็นพระเยซู อายุ10 ขวบก็ยังคงจะทำผิดพี่น้องที่น้องเข้าใจเด็กไหมเด็กมันก็คือเด็กอะ เด็กมันจะไม่เคยพลาดแบบท่านยังทำเลวชั่วตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่ไปว่าทำไมต้องไปโฟกัสกับเด็กคนหนึ่งโอ้โหเป็นตำแหน่งเป็นลูกศิษยามีไหมตำแหน่งลูกศิษยาภิบาลใครใคร่เป็นลูกศิษยาภิบาล จนเป็นคนดีรอบคอบมีปะ ก็ไม่มีพี่น้องก็ทำไมท่านนี่ครับไปวิพากษ์วิจารณ์บางทีนะครับลูกทำนู้นพี่น้องเขาจะไม่มีโอกาสผิดพลาดบ้างเลยในชีวิตแล้วเขาบังคับตัวเองเนี่ยไม่เป็นลูกสบอ่ะอยู่ดีพ่อเขาเป็นสบขึ้นมาลูกก็เลยต้องเป็นลูกสบเขาก็ไม่ได้อยากเป็นทำไมรู้ไหมฮะศิษยาภิบาลก็มีเวลาน้อย ส่วนมากก็ไม่มีเวลาอาจจะพยายามจัดเวลาก็ได้อาจจะไม่มากเท่าคนอื่นซะด้วยซ้ำพี่น้องแล้วบางทีความคิดนะครับที่มันวิพากษ์วิจารณ์คนอายุเยอะอย่างสมมติอย่างผมเนี้ยโตแล้ว40 กว่าก็ทำอะไรผิดอาจจะพูดได้บ้างก็มันไม่สมควรนะแต่เด็กเนี่ยพี่น้องมันคิดไม่ได้อะ แล้วพี่น้องท่านมีความคิดสูงแค่ไหนถึงไปวิจารณ์เด็กอะ ตรงข้ามกับสูงคืออะไร พูดเอง ไม่เร็วคืออะไร ช้า คิดให้มันเร็วๆหน่อย และคิดให้มันสูงๆหน่อยพี่น้องกล้าดียังไงไปวิจารณ์เด็กท่านจิตใจท่านทำด้วยอะไร วิพากษ์วิจารณ์เด็กยังไม่เว้นเลย ปากท่านนี้นะครับควรจะมีอะไรมาครอบสักอย่างแล้วก็ดึงท่านไปในทางชอบธรรมซึ่งก็ดีกว่าพี่น้องเด็กเล็กๆนี่นะครับว่าคิดไม่เป็นบางทีก็พลาดบ้างอะไรบ้างทำไมท่านไม่รักเขาไม่ให้โอกาสเขาโอ้มีตำแหน่งเป็นลูกศิษยาภิบาลก็เลยต้องแบบเป็นคนแบบโอ้เดินมาต้องสง่างาม อกผายไหล่ผึ่งนะครับอาจจะกินข้าวมุมมาไปหน่อยพี่น้องว่ามันจะอะไรกันมากมาย พี่น้องเข้าใจไหมพี่น้องแค่เขาเสียสละนะครับเวลาของพ่อแม่เขาให้เขามารับใช้พระเจ้าก็ดีแล้วคุณจะขอบคุณพระเจ้าหนุนน้ำใจกันหนุนน้ำใจกันพี่น้องเอเมนไหมครับ บางคนบอกโอ้ยอาจารย์อย่างนี้นี่นั่นตัดสินอะไรนี่นั่นนะครับไอ้ใจแบบนี้นะครับคิดให้มันสูงๆนิดนึงนะครับผมไม่อยากใช้คำพูดที่รุนแรงแต่หาผมพูดหยาบคายนะครับ นะครับบางทีก็ไปดูว่าสบทำไมสอนเรื่องนี้มาด่าฉันหรือเปล่าพี่น้องผมถามจริงไอ้เรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันควรจะกลับใจไหม ฟังกันเนี่ยมันควรจะกลับใจไหม แล้วทำไมดื้อแพ่งอ่ะ ชีวิตมันเลยไม่จำเริญไง ก็ไม่กลับใจก็มัวแต่โฟกัสฉันมาด่าฉันมาด่าฉันโตขนาดนี้ไม่มีใครไปเตือนท่านแล้ว ก็มีไอ้หน้านี่แหละ กล้าพูดทุกสัปดาห์เลยไม่กลัวฉันจะเอาไม้หน้าสามมาตีหัวมันไม่กลัว เดี๋ยวพระเจ้าปกป้องผมเอง นะครับผมไม่ได้ไปด่าท่านส่วนตัวผมพูดพระวจนะพระเจ้าทั้งนั้น พี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องไปตัดสินนะครับบางคนเนี่ยชอบประเมินว่าคนนั้นทำได้คนนี้ทำไม่ได้นะครับดีแล้วพระเจ้าเรียกเรามาอุดช่องว่างในเรื่องนี้นะครับแต่อุดช่องว่างดีครับแต่ว่าพี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบกันกระบวนการที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ร้ายแรงในคริสตจักรแบบนี้ทั่วโลกนะครับทำให้ฟ้าสวรรค์เหนือคริสตจักรแห่งนั้นปิดคริสตจักรที่มีโต๊ะกินข้าวไว้เพื่อจับกลุ่มนินทานะครับฟ้าสวรรค์ปิด พี่น้องเอเมนไหมครับและที่มันชัดเจนสัญญาณเตือนหนึ่งก็คือไม่มีพระพรไม่มีพระพรก็คือไม่มีคำพยานไง ไม่มีใครเธอมีคำพยานไปแล้วนึกถึงเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้วโอ้ไม่มาเชื่อพระเจ้าเมื่อ5 ปีที่แล้วนะพระเจ้าดีกับฉันมากเลยที่ผ่านมาเธอไม่มีเลยเพราะไปจับกลุ่มนินทากันอยู่ หรือบางคนนี้นะครับไปนินทาผู้ว่าผ่านเมืองนะครับท่านว่างมากหรือไงบางคนนะครับเขาก็ไม่อยากเกิดมาเป็นผู้นำเป็นอะไรตำแหน่งพวกนี้นะครับบางทีเขาก็ลำบากในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วพี่น้องอย่าไปซ้ำเติมอย่าไปเป็นคนที่ชอบพูดอะไรที่มันไม่จำเป็นพี่น้องเอเมนไหมครับระวังว่าฟ้าสวรรค์บนชีวิตของท่านจะปิดนะครับมี หนังสือเล่มหนึ่งบอกว่านะครับถ้าเราไปที่หลุมฝังศพนะครับที่เป็น christian นี่นะครับหลายคนล่วงหลับนะครับตายไปแล้วนะครับเราขุดพวกเขาขึ้นมาจากหลุมฝังศพจงฟื้นขึ้นนะครับไปเรียกว่า ลุกขึ้นมาเถิดนะครับปูดินผุผะผุผะขึ้นมานี่นะครับเราจะเจอแล้วสัมภาษณ์คนหลายๆคนนี่นะครับเราจะพบเลยนะครับว่าหลายหลายคนนี่นะครับไม่ได้ตายด้วยสาเหตุที่เป็นโรคปกติ แต่ส่วนมากตายเพราะการตัดสินคนอื่น ตายเพราะการปฏิเสธอวัยวะอื่นที่จะเข้าร่วมกลุ่มของตนใน1โครินธ์บทที่11ข้อ29บอกว่าเพราะว่าคนที่กินและดื่มอย่างไม่สมควรกินและดื่มนำพระอาชญามาสู่ตนเองเพราะไม่ได้พินิจดูพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าพี่น้องมีที่ไหนครับ มือนะครับก็ไปทุบมืออีกข้างหนึ่ง ไม่ได้สนใจพระวรกายพระเยซูเลยอยู่ดีนะก็นิ้วจิ้มตาให้ตามันแบบเจ็บปวดทรมานพี่น้องคนเหล่านี้นะครับหลายคนจึงอ่อนกำลังและป่วยอยู่บางคนป่วยอ่อนกำลังอยู่และที่ล่วงหลับคือตายนั่นแหละแล้วไปก็มีมาก ผมเตือนท่านนะ นี่จริงๆอย่ามาโกรธผมที่ผมพูดนี่เบากว่าที่พระเจ้าจะลงโทษท่านนะผมว่าบางคนเนี่ยเป็น final call แล้วบอกอย่าทำเรื่องแบบนี้อย่านินทาอย่าว่าร้ายอย่าทำเรื่องนี้ที่ผ่านมาช่างมันผมก็เคยทำ ผมไม่ได้เป็นคนดีกว่าท่านหรอกแต่ประเด็นคือท่านรู้แล้วอย่าทำอีกเพราะอะไรหลายคนก็ตาย หลายคนก็ป่วยแล้วมีจำนวนมากด้วย กลัวไม่กลัวก็ไม่รู้อะแต่อยู่บนเตียงอย่าไปเรียกกันละกัน พี่น้องเข้าใจไหมถึงเวลานี้นะครับพระคัมภีร์พระอาชญามันแปลว่าอะไรฮะแปลว่าพระเจ้าทรงตีสอนนี่แน่นี่แน่อย่างเงี้ยฮะ พระอาชญาคืออาชญาท่านเข้าใจไหม พระเจ้าตีสอนนี่นะครับการลงโทษที่มาจากพระเจ้านะทำให้บางคนป่วยและตายและมีจำนวนมากด้วยเพราะไม่สนใจพระวรกายเดี๋ยวนิ้วมือนี้นะครับว่างๆเอาไปจิ้มตาไปทำร้ายอวัยวะอื่นพี่น้องคนอย่างนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่ามีมากหมายว่าไงครับมีคนจำนวนมากที่ชอบตัดสินคนอื่นมีคนจำนวนมากนะครับไม่พิจารณาถึงพระกายพระเยซูในข้อ13 11บอกว่าเพราะเราพิจารณาตนเองเราจะไม่ต้องถูกทำโทษ นะครับ ความขมขื่นไม่ให้อภัยอคตินะครับแปลงเป็นการตัดสินได้ตลอดเวลา พี่น้องถ้าเราปฏิเสธใครสักคนในพระวรกายนะครับ ท่านมีกลุ่มสมมุติเจม หลุยเอ็มตั้งตัวเป็นกลุ่มมีคนสักคนมาเป็น F4 นะครับเป็นพวก วัยรุ่น F4 4 คนนี้หล่อที่สุดในโบสถ์แล้วพอใครจะเข้ามาเป็น F5 ไม่ให้นะฮะ F6 ก็ไม่ได้ F12 F11 ก็ไม่ได้นะครับปฏิเสธคนบางคนนะครับเป็นพรรคเป็นพวกนะครับท่านไม่คำนึงถึงพระวรกาย ถ้าท่านเล่นการเมืองนะครับคนนี้ก็ไม่ให้ทำงานคนนี้ก็เล่นนู่นนี่นั่นนะครับถ้าผมทำอย่างนี้นะครับผมไม่คำนึงถึงพระวรกายผมจะป่วย และผมจะตาย พี่น้องเข้าใจไหมท่านต้องคำนึงถึงพระวรกายของพระเยซูพี่น้องเอเมนไหมครับ พระเยซูนะครับปัญหานี้รักษาได้ง่ายมากเมื่อเราใช้สายดิ่งนะครับสายดิ่งคือที่ใช้วัดความว่ามันตรงไม่ตรงของพระเยซูนะครับพระเยซูเนี่ยได้พูดกับคนที่เอาหินมาขว้างผู้หญิงที่ล่วงประเวณีนะครับในยอห์นบทที่8ข้อที่6นะครับโอเคไม่เป็นไรครับพระเยซูนะครับน้อมกายลงไปนะครับเรานิ้วประหัตถ์เขียนที่ดินบางคนสงสัยว่าทำไมพระเยซูเอานิ้วประหัตถ์เขียนที่ดินนะครับ แล้วสุดท้ายพระเยซูก็บอกว่าใครไม่เคยทำผิดก็ขว้างเลยนะครับทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าคนยิวเนี่ยท่องพระวจนะแล้วพระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของการเขียนที่ดินไปด้วยนะครับในเยเรมีย์ 17:13 บอกว่า นะครับบรรดาคนทั้งปวงที่หันไปจากเราจะต้องถูกจารึกไว้ในแผ่นดินโลก พระเยซูกำลังจะเขียนที่ดินบอกใครนะที่จะตัดสินจะทำร้ายคนนี้นะคือการหันไปจากพระเจ้าเพราะเขาได้ละทิ้งพระเยโฮวาและแหล่งน้ำแห่งชีวิตเสียพี่น้องการนินทาผู้อื่นการพูดถึงคนอื่นตัดสินคนอื่นอาจจะไม่ได้เอาหินขว้างแต่เอาคำพูดขว้างนินทาว่าร้ายพูดจากระทบกระเทียบผู้รับใช้พระเจ้าด้วยกันนี้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการหันเสียจากทางของน้ำแห่งชีวิตพูดง่ายๆนะครับท่านออกไปจากทางของน้ำแห่งชีวิตท่านไม่อยู่ในทางแห่งน้ำชีวิตท่านจะถูกจารึกชื่อไว้ในแผ่นดินโลก นะครับ สุดท้ายพระเยซูก็เลยไม่มีใครกล้าเพราะเขารู้ว่าเขาจะถูกจดชื่อว่าเขาละทิ้งพระเจ้าไป คนยิวก็เลยไม่มีใครกล้าปาหินเพราะเขาท่องพระวจนะมาตั้งแต่เด็กนะครับว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่10ข้อ12เราไม่ต้องการจะจัดอันดับหรือเปรียบเทียบตัวเราเองกับบางคนที่ยกย่องตัวเองเมื่อเขาเอาตัวเองเป็นเครื่องวัดกันและกันตัวเปรียบเทียบกันและกันพี่น้องฟังดีนะพระคัมภีร์บอกเมื่อเราเปรียบเทียบกันและกันเช่นอาจารย์ใช้คนนี้มากกว่าอีกคนหนึ่งอาจารย์นู่นนี่นั่นอะไรอีกคนนี้นะครับท่านเปรียบเทียบกันนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนขาด ปัญญา ขาดปัญญาสติปัญญาจากพระเจ้าคิดไม่ได้ว่าพี่น้องสมองนี่มันมีปุ่มนะฮะ ผมแนะนำให้ท่านเอานิ้วไปกดปึ๊กท่านจะได้ประมวลผลนิดนึงว่ามันไม่ควรเปรียบเทียบกัน และคนที่เปรียบเทียบกันคือจะมีอาการน้อยใจ โอ้ยอาจารย์ทำไมอาจารย์คอมเมนต์วันเกิดคนนี้ของหนูไม่เห็นคอมเมนต์เลย พี่น้องผมถามผมตายไถ่บาปท่านเหรอ จะมาอะไรกับผมมากมายผมก็มีเวลาผมก็เตรียมสอนผมอาจจะไม่มีเวลาไปคอมอาจจะกดบ้างไม่กดบ้างเป็นก็ต้องระวังตัวตลอดเวลาพี่น้องจะให้มันเยอะ ไปงอนกับพระเจ้าพระเจ้ามีไม่สนใจท่านเหรอสนทุกวันแต่ท่านเนี่ยไม่สนพระเจ้าไม่อธิษฐาน น้อยใจอะไรจะน้อยใจทำไม มันไม่มีประโยชน์จะไปน้อยใจจะเปรียบเทียบทำไมเปรียบเทียบกันเป็นคนขาด ปัญญาแปลอีกคำหนึ่งให้ไหม ไปแปลเอง นะครับพี่น้องอย่าจับอันดับอย่าเปรียบเทียบเป็นคนไม่ฉลาดหรือเรียกว่าเอียนว่าอะไร อย่าพูดเลยมันเสียแทงใจ พี่น้องเข้าใจไหม อะไรเบาๆอ่ะ พี่น้อง คนที่มีหน้าที่กล่าวโทษคนอื่นในพระคัมภีร์มีแค่คนเดียวครับคือซาตานซาตานมีหน้าที่ในการกล่าวโทษชาวบ้านกล่าวโทษคนอื่นนะครับเป็นการกล่าวโทษพี่น้องแล้วก็เป็นคนที่กล่าวโทษไม่ได้ปฐมกาลแล้ววิพากษ์วิจารณ์คนอื่นพูดคอมเมนต์กล่าวโทษควรจะเป็นหน้าที่ของผีและผีใช้ปากบางคนที่ขาดวิจารณญาณในการทำร้าย christian ด้วยกันพี่น้องเอเมนไหมครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดบนชีวิตท่านคือการละเลยคนยากจนนะครับในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อที่1นะครับบอกว่ายังมีชายคนหนึ่งชื่อโคเนริอัสนะครับในเมืองซีซาริยาเป็นนายร้อยนายร้อยคือเป็นทหารโรมันที่มีตำแหน่งสูงนะครับ ปกติเนี่ยคนโรมันจะเลือกนับถือพระนะครับหมายความว่ามีพระเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นศาสนายูดาห์นะแต่เป็นคนที่เลือกนับถือพระเยโฮวา ในสมัยโรมันนี้นะครับพระคนที่นับถือพระเยโฮวาไม่ต้องเกณฑ์ทหาร เขาถือว่าพระเจ้าของอิสราเอลเป็นพระเจ้าเก่าแก่ ก็เลยให้เกียรติคนที่นับถือพระเจ้าของพระเยโฮวาไม่ต้องเกณฑ์ทหารหมายว่า นายร้อยคนนี้เลือกนับถือพระเยโฮวาและสิ่งที่เขาทำนะครับเขาเป็นคนมีศรัทธามากทั้งครอบครัวเป็นคนยำเกรงพระเจ้าพี่น้องขนาดคนไม่เชื่อบางคนนั้นยังยำเกรงพระเจ้ามากกว่าท่านอีก ท่านเคยให้ทานมากมายกับประชาชนและอธิษฐานต่อพระเจ้าเสมอพี่น้องเห็นไหมผู้ชายคนนี้ทำเรื่องอะไรฮะ ให้ทานมากมายกับประชาชน พี่น้องเห็นไหมครับในสมัยโรมันนี้นะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่าพอเขาให้ทานมากมายเกิดอะไรขึ้นครับ พระคัมภีร์บอกต่อมาว่านะครับในเวลาประมาณ3 โมงนะครับนายร้อยนะครับเห็นนิมิตแจ่มกระจ่างนะครับพระคัมภีร์บอกว่า เหลือเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้านะครับลงมา พี่น้องเห็นไหมพระคัมภีร์บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเห็น ทูตสวรรค์ของพระเจ้าลงมาหมายความว่าไงครับเมื่อเขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ให้ทานฟ้าสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของเขา พระคัมภีร์พูดชัดเจนเลยนะครับกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยบอกว่านะครับในสุภาษิต21ข้อ13บอกว่าบุคคลผู้อุดหูไม่ฟังเสียงร้องของคนยากจนตัวเขาเองจะร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน หลายครั้งท่านร้องไม่มีใครได้ยินเพราะท่านไม่เคยเมตตาคนยากจน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมต้องปรับปรุงเลยนะครับบางทีผมก็คิดว่าทำไมต้องทำงานต้องบางอย่างเนี่ยผมก็อาจจะขาดอาจจะเมตตาแต่อาจจะไม่มากเท่าภรรยานี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าคิดนะครับเราคงไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่พระเจ้าไม่ฟังคำอธิษฐานของท่าน พี่น้องเสาสัญญาณล่มฟ้าสวรรค์ปิดแย่จริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับอุดหูไม่ฟังคนยากจนนะครับ พระคัมภีร์ในสมัยคริสตธรรมคริสตจักรในสมัยแรกนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่านะครับ มีการจัดการเกี่ยวเรื่องคนยากจนด้วยนะครับ นะครับในพระธรรมกิจการบทที่6ข้อที่1ในคราวนั้นเมื่อศิษย์กำลังทวีมากขึ้นนะครับพวกกรีกก็บ่นติเตียนและ พวกฮีบรูนะครับเพราะว่าในการแจกอาหารทุกๆวันนั้นเขาไม่ได้แจกให้พวกแม่ม่ายชาวกรีกพี่น้องตรงนี้นะครับไม่ใช่คนกรีกนะครับเป็น Hellenistic ยิวก็คือเป็น คนยิวที่ไปอยู่ในประเทศที่พูดภาษากรีกเหมือนคนไทยในอเมริกาตอนนี้ไม่ใช่เป็นคนกรีกนะครับเป็นคนยิวที่พูดภาษากรีกที่เข้ามาแล้วก็มาเจอพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เลยกะมา3วันก็เลยอยู่ยาวเลยก็เลยไม่มีข้าวกินเพราะไม่ได้เตรียมเงินมาสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีข้าวกินก็เลยมีการแจกนะครับสุดท้ายเนี่ยสาวกคริสตจักรสมัยแรกไม่ได้ดูแลแม่ม่ายชาวกรีกดีเท่าไหร่นะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าฝ่ายอัครสาวกทั้ง12คนจึงเรียกบรรดาศิษย์มาหาเขาแล้วบอกว่าที่เราจะละเลยพระวจนะพระเจ้ามัวไปแจกอาหารก็ไม่ควรเหตุฉะนั้นจึงเลือก7คนที่มีชื่อเสียงและประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาตั้งเขาไปดูแลการงานนี้ แปลว่าไงครับ พระคัมภีร์ชัดเจนเลยว่าพระคัมภีร์นะครับคริสตจักรมีหน้าที่ในการดูแลคนอดอยากทางด้านเรื่องของอาหารด้วยแล้วเราก็มีพี่น้องหลายคนนะครับเป็นพระพรเอาอาหารไปแจกที่ต่างจังหวัดเราก็มีพันธกิจออกไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปแจกอาหารบางทีเราก็ส่งเงินไปนู่นนี่นั่นนะครับเราทำในนามมูลนิธิแล้วเราก็มีการช่วยเหลือคนยากจนตามสมควรตามสิ่งที่คนทำพี่น้องเอเมนไหมครับสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ขัดกับพระคัมภีร์นะครับหลายครั้งเนี่ยคริสตจักรคิดว่าหน่วยงานที่ดูแลคนยากจนเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานราชการเท่านั้นนะครับจริงๆไม่จำเป็นนะครับ แต่เราก็ต้องตามการทรงนำของพระวิญญาณด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าบางคนนี้นะครับที่ไม่เคยคิดจะทำงานเลยท่านต้อง support เขาไปเรื่อยๆพี่น้องคนที่เกียจคร้านอย่าให้กิน ถ้าเขาทำงานแล้วเขาไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้เราช่วยได้แต่ถ้าเขาไม่คิดจะทำอะไรเลยนะครับเห็นมานานนะครับมาก็มาขอตังค์มายืมเงินคนนี้ตลอดเวลาไม่คิดจะทำการทำงานนะครับเราไม่ช่วยนะครับเพราะเราเป็นการฝึกให้เขากลายเป็นคนยากจนต่อไปพี่น้องเอเมนไหมครับ ต่อมานะครับในหัวข้อที่ทำให้ฟ้าสวรรค์ปิดอีกอันนึงนะครับคือการที่ท่านสอนบัญญัติของมนุษย์นะครับ ผู้เชื่อจำนวนมากเนี่ยนะครับอธิษฐานยังไม่เกิดผลเพราะฟังคำสอนที่เป็นบัญญัติของมนุษย์นะครับในพระธรรมมัทธิว15ข้อที่8บอกว่าประชาชนพวกนี้เข้าใกล้เราด้วยปากแต่ไม่ได้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาใจเขาห่างไกลเราเขานมัสการเราโดยหาประโยชน์ไม่ได้เอาบทบัญญัติของมนุษย์มาอวดอ้างว่าเป็นพระดำรัสสอน พระคัมภีร์บอกว่าหลายครั้งนี่นะครับคนหลายคนเนี่ยปนความคิดของมนุษย์เข้าไปด้วย ผมจะแยกแยะให้ท่านฟังนะครับพระวจนะอย่างสมดุลนะครับเช่นนะครับ ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเขานมัสการเราคนที่เป็น christian แน่นอน และ christian กลุ่มนี้สอนบัญญัติมนุษย์ ผมจะแยกแยะให้ฟังบางทีนะครับท่านอาจจะไม่มีของประทานเกี่ยวกับเรื่องของพระวจนะบางทีท่านอาจจะแยกไม่ออกแต่บางเรื่องนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้บอกผมถูกที่สุดนะครับแต่ผมคิดว่าบางเรื่องเนี่ยมันผิดจริงๆนะครับ